ยอมสู้ตาย
ฝากไว้ก่อนเถอะ ไปกันเร็ว นั่นคืออะไร
แพนด้าเร็ว
มิสลาล่อพวกนั้นไปที่กองนั้น
ทำไมอ่ะ
รอดูเลย ปีนขึ้นต้นไม้
พวกมันสู้มดไม่ได้เลย
นี่ไม่ใช่มดธรรมดานะ ถึงเวลาวิทยาศาสตร์แล้ว มดคันไฟ มดคันไฟนั้นรู้จักกันในนาม มดที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก มีความดุร้ายมาก รังของมันเป็นเหมือนเนินดินเล็กๆ มีเข็มพิษที่ปลายช่องท้อง ซึ่งจะทำให้เกิดอาการคันแดงและบวมหลังถูกกัด มีบางคนแพ้โปรตีนในพิษและอาจมีภาวะช็อกและอวัยวะหลายส่วนล้มเหลว การสืบพันธุ์ของพวกมันแข็งแกร่งมาก และเป็นชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่อันตรายด้วย หากคุณต้องการกำจัดมดคันไฟต้องติดต่อผู้เชี่ยวชาญนะ
ตอนนี้ทำไงดีอะ
วิธีเดิมเลย ช่วยเราด้วย กดติดตามให้ด้วยนะครับ